สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ HOTVAPE
Thailand
กลับมาอีกแล้ว
มาแบบ limited อ่า
อ่ะอันนี้เด็ดเลยเหรอ
เออเกินเกินก่อนเกินก่อนอ้าวไอเชียอภิดา
ผิดด้านไหมเนี่ย เดี๋ยวอยู่อีกแล้วเว้ย
พิดา ไม่ไม่เล่นมุกไม่เล่น
นี่นี่นี่อันนี้เออแสงไฟนี้ด้วยก่อนเดี๋ยวเราไปดูอีกที
เล่นมุก อ๋อเราไปดูใกล้ๆใช่ไหมจะไม่พูดเลยคืออะไรคือ
เนาะ อ่า เออ
อันนี้เป็น pod นะ นี่นี่คือกล่องเนี่ยเราถืออยู่เนี่ยคือหนึ่งกล่องนะหนึ่งชุดมันมาแบบชุด limited ไงมันเลยแบบกล่องเบ้อเร่อเลย
limited คำว่า limited นี่คือจำนวนจำกัดหรือว่าไง
ใช่ใช่จะมีจำนวนจำกัดก็คือผลิตแล้วแล้วก็ไม่ผลิตอีก
อืม ประมาณได้ไหมว่ากี่ตัว
ไม่รู้อ่ะเพราะนี้ผลิตมาน้อยก็สั่งผมสั่งมาแค่ประมาณสิบตัวเอง
อ๋อ
เออใช่แต่คือไม่แน่ใจโดนคำว่า limited เนี่ยหลอกมาหลายรอบแล้วแต่โอเคกล่องนี้มันก็แบบดูน่าสะสมใช่ไหมล่ะ
อืม อ่าฮะ
มันไม่ได้มีขายทั่วไปกล่องหาอะไรกล่อง pod หาอะไรกล่องเท่านี้เออ
ปกติ Thallo
Thallo Thallo เอออ้าวกล่องแม่งไม่มี
ใช่ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่า
มันก็จะมีแถมอันนี้มาเหมือนที่เราเคยรีวิวไป
อ่า อ่า
อันนี้หนึ่งตัวแล้วก็หัว
อ่า
pod
หัว pod หนึ่งอันคอยหนึ่งอันอ่า
คอยหนึ่งหรือสอง
เฮ้ยคอยอันเดียวเอ้ยเอ้ยโทษโทษคอยสองอันคอยสอง
เอาแถมคอยอันเดียว อ่าคอยสองอัน
ไม่มีไม่ตัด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 
ก็แถมเป็นศูนย์จุดหนึ่งหกหนึ่งอัน
อืมอืม
แล้วก็เป็น
ศูนย์จุดหกอีกตัวหนึ่งอ่า Thallo ก็คือใช่พร้อมเล่น
อ๋ออันนี้คือตัวธรรมดา
Sonic กับ freebase เลย
จะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาทอ่า
พันหนึ่งมั้งประมาณนะพันหนึ่งแล้วถ้าอย่างนี้อ่ะ
เออประมาณประมาณนั้นอย่างนี้เหรอน่าจะพันกลางขึ้นไปเลย
พันกลางเลยนะแต่เราเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรเนาะ
เออใช่ ไม่รู้ไม่รู้นี่คือใหม่ๆเลยเนี่ยเคลือบซีลมาเลยคือยังไม่เคยได้แกะเลย
อืม ใช่ยังเงาสะท้อนไฟอยู่เลย
อ่าประมาณนั้น
ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
อ่าโอเคไปจัดไปอ่าไปไปดูในกล่องกันดีกว่าว่ากล่อง
โอเค
limited เนี่ยมันให้อะไรมาบ้างโอเคแกะมาไม่สะท้อนแล้วเพิ่มไฟหน่อยไหมอ่าโอเคแกะเสร็จเรียบร้อยก็ภายนอกไม่มีอะไรเลยเป็นรูป Thallo ตัวเบ้อเร่อเลยเอ่อเป็น Thallo Kit เขียนอยู่ตรงนี้อ่าตรงนี้เขียน Black Carbon Fiber ซึ่งจะไม่มีในตัว Thallo ทั่วไปนะสีนี้เลยเรียกเป็นเรียกคำว่า Limited ได้นี่โลโก้ SMOK อยู่ตรงนี้แล้วก็ข้างหลังเป็นโค้ดเช็คโค้ดว่าของแท้เอ่อของแท้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่ะเช็คตรงนี้แล้วก็อันนี้สติ๊กเกอร์แสดงให้เห็นว่าแบบเออเขาของแท้นะอ่าเนี่ยเอออันนี้ก็ไว้เช็คโค้ดเช็คที่เว็บเขาเลยว่าของแท้และอันนี้ก็เขาติดมายืนยันอีกครั้งว่าอ่านี่ของแท้นะแน่นอนอ่านี่มีตัว S อยู่ SMOK อ่าอันนี้ก็มีดีไซน์ไป SMOK กล่องก็เป็นน่าจะเป็นกระดาษแต่ที่หนาหนาคือหนาเลยเป็นกระดาษแข็งอะไรอย่างเงี้ยมาเปิดดีกว่าพูดเยอะเปิดแล้วนี่ โอ้โห Establish New Standard of เชียดเป็ดอ่าอ่าเรียนไม่ถึงบทนั้นอ่าอันนี้เป็นอันนี้เขียนว่า Thallo Kit อ่า Thallo Kit ก็คือเป็นแบตในตัวเลยมีแบตในตัวเลยไม่ต้องไปซื้อถ่านเพิ่มเยโด เป็นอย่างไร
เอ๊ะอะไรเนี่ย
เป็นอย่างไร อ่า เยอะแยะยุบยับไปหมดเลย ให้เยอะมาก คือรู้แล้วกล่องแม่งเบ้อเร่อเลย โอ้โหใส่คอยมาแบบเปลืองที่มากเลยอะเออเนี่ยน่าสะสมนะเนี่ย ถือไว้วางไว้ อันนี้ก็ให้คู่มือมา อ่า เออประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็คู่มือที่มันหลุดออกมาก็บัตร คิว ซี แล้วก็คู่มือของมันเหมือน Thallo ทั่วไป แต่ในกล่องมันให้อะไรมาบ้าง อ่ะเชี่ยซ้ายสลับขวา โอ้ย เออ อ่ะให้เครื่องมาหนึ่งเครื่อง เออ นี่ สีคาร์บอนไฟเบอร์ Thallo ธรรมดา
สีอันนี้คือในตัวธรรมดาไม่มีใช่ปะ
ไม่มีจะมีแค่ตัว limited นี้เท่านั้น สีคาร์บอนไฟเบอร์สุดเฟี้ยว มีด้ายแดงมาให้ด้วย
อืม
ก็สภาพภายในเหมือนเดิมทุกอย่าง แค่ตัวหนังออกจะเป็นหนังๆนะ จากผิวสัมผัสเอ่อตรงคาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้คือที่จะไม่เหมือนตัวอื่น นอกนั้นภายนอกเครื่องก็เหมือนกันปกติทุกอย่าง อ่ะ ตรงไอ้ใส่ถ่านไม่ได้ก็คือเป็นแบตในตัว โอเค เครื่องหนึ่งเครื่อง อันนี้คืออะไร เขาจะมีคำอธิบายอยู่ข้างล่างเลย อันนี้เป็น อาร์ พี เอ็ม ทู Pod ก็คือใช้สำหรับคอย อาร์ พี เอ็ม ทู ส่วนอันนี้เป็นของ อาร์ พี เอ็ม Coil อ๋อสำหรับคอย อาร์ พี เอ็ม รุ่นเก่า คือเขาให้มาสองแท้งเลย เออเหมือนเหมือนยี่เหมือน SMOK SMOK รุ่นก่อน อาร์ พี เอ็ม ทู เอส อะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้มาสองแท้งเลย แต่ถ้า Thallo ทั่วไปอ่ะเขาจะให้มาแค่ อาร์ พี เอ็ม ทู Pod ให้มาหัวเดียวคือหัวนี้ และ dip resin อะไรไม่ให้มา เออ และนี่ อาร์ พี เอ็ม Pod เออ ก็คือให้มาแล้วก็คอยห้าตัว แถวล่างเนี่ยจะเป็นคอย อาร์ พี เอ็ม ทู เป็น อาร์ พี เอ็ม ทู ศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วก็ อาร์ พี เอ็ม ทู ศูนย์จุดหก ส่วนไอตัวบนเนี่ยมันจะให้โอ้ให้คอยโมมาด้วยว่ะ นี่ใครสายโมนะ โมลวดโมสำลีเนี่ย ให้คอยโมมาด้วย เสร็จแล้วก็ อ๋อ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ นะ freebase แล้วก็ ศูนย์จุดหกสำหรับ sonic เออทั้งหมดคือ ห้า ตัว คือคอยฮิตฮิตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือให้มาหมดเลย
แต่ไม่ให้ศูนย์จุดหนึ่งหกมา
ศูนย์จุดหนึ่งหก นี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่
อ๋อเป็นคอย SMOK
อ่า คอย SMOK อาร์ พี เอ็ม ทู เป็นคอย อาร์ พี เอ็ม ทู ศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วก็ให้คอย ศูนย์จุดหก มา อ่า เป็นเล่น sonic คือไอชื่อกล่องเดียวอ่ะ จะเล่นได้ทุกน้ำยาละ หรืออยากโมเองก็มี อาร์ บี เอ ให้ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ดีกว่า ไม่มีอะไร อ่า นี่ มีอะไรวะ เอียงวะ สำลี สำสำลีทั้งกล่องเลย สำสำลีแค่นั้น
สำหรับโมอ่ะ
อ่า สำลีสำหรับคอยโมให้มา มีสกรีนโลโก้ SMOK ไว้อยู่ อ่า มีสำลีนะ แล้วก็เป็นกล่องสายชาร์จ นี่ผิดด้าน สายชาร์จ Type C
ดีกว่าเดิมไหม
เอ้ย
แปลกๆไหม
what อ๋อ สายชาร์จ สายชาร์จอยู่นี่ สายชาร์จอยู่ อ่า สายชาร์จ สายชาร์จใช้ Type C ก็เป็นสายธรรมดา เหมือนตัวที่แถมทั่วไป ไม่มีอะไร
หัวหัวส้มกับหัวขาว
วันที่ขาวนี่ วันที่ขาวทั่วไป อ่า ไม่มีอะไร แต่ แต่ ให้แปรงปัดลวดมาไม่ใช่ไขควงอืมไขควงเฉยอ๋อเป็นอันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับคอย อาร์ วี เอ แน่เลยไม่ให้ลวดมาว่ะให้ยางให้ไขควงกับสำลีมาไม่ให้ลวดมาก็หาซื้อแล้วกันเราก็มีขายแหละ
เอาเอางั้นเลยเหรอ
อ่ะเอางี้แหละเออเราก็มีขายเหมือนกันแหละโอเคอ่ะในกล่องก็ประมาณนี้ขอแคะด่วนอ่ะไม่มีแล้วข้างล่างไม่มีอะไรแล้วก็ประมาณนี้ก็คือเป็นยังไงอ่ะน่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเอ่อตัว limited ที่แบบเอ่อเหมือนเฉลิมฉลองของเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่รู้แต่คือให้มาทุกอย่างเลยในชุดนี้ชุดเดียวคือเอาไปดูดกับทุกน้ำยาหรือว่าคุณเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยเออคุณอยากลองของทุกตัวอย่างเงี้ยถ้าจะมาซื้อแยกอ่ะมันก็แพงซื้อคอยแยกซื้ออะไรเงี้ยซื้อชุดนี้ไปก็คือจบเลยได้แท้งสองแท้งได้คอยห้าตัวเอาไปลองทุกคอยที่ฮิตๆในตลาดได้เลยคือมันมี หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสอง แหละแต่คือคนไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ไม่ค่อยฮิตอ่ะโอเคผมมาอธิบายว่าทำไมชุดนี้มันถึงคุ้มก็คือแท้งสองแท้งไอ้แท้งเนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทละสองแท้งแม่งสามร้อยละมันจะมีแถมในชุดหนึ่งอันละแต่คุณต้องไปซื้อไอ้แท้งอันนี้เพิ่มเนี่ย อาร์ พี เอ็ม สำหรับคอย อาร์ พี เอ็ม ธรรมดาเนี่ยก็คือต้องเสียหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วแล้วคอยแยกหัวไอ้คอยโมเนี่ยแม่งไม่ถูกนะตัวละสองร้อยห้าสิบประมาณเออแล้วก็คอยแยกหัวอย่างเงี้ยไอ้ร้านร้านผมเนี่ยแยกหัวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อหัวหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสอง สี่ สี่ร้อยแปดสิบแล้วอ่ะปกติซะห้าร้อยอ่ะแล้วก็คอยโมอีกเป็นเจ็ดร้อยละเออเจ็ดร้อยห้าสิบประมาณเออหนึ่ง สอง สาม สี่เออใช่ประมาณห้าร้อยแล้วก็อันนี้อันนี้อีกเป็นเท่าไหร่นะไอเนี่ยบวกเลขลืมแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมเออเจ็ดร้อยห้าสิบเสร็จแล้วก็มีแท้งเนี่ยก็เป็นเก้าร้อยแล้วเก้าร้อยบาทแล้วแล้วคือเครื่องอีกอ่ะ
คอยห้าตัวนี่กี่บาท
คอยห้าตัวเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
คอยอย่างเดียวนะ
คอยอย่างเดียวเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
โห แล้วแท้งอีกร้อยห้าสิบ
แท้งอีกร้อยห้าสิบเป็นเก้าร้อยแล้วถ้าสมมุติซื้อชุดเครื่องมันเอ่อ Thallo เนี่ยมันประมาณพันสองอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องไปเพิ่มอีกเก้าร้อยบาทไอชุดแถวล่างห้าร้อยแล้วก็แท้งแท้งเดียวอ่ะอันนี้มันแถมไอแท้งนี้มันจะแถมให้ในชุด Thallo อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะผมจะนับนับแค่พวกนี้ไม่นับตัวนี้อ่ะนับแค่พวกนี้คือมันเก้าร้อยบาทอันนี้คือมูลค่าเก้าร้อยบาทเลยนะ
รวมเป็นประมาณสองพันหนึ่ง
เออสองพันหนึ่งบวกบวกอันนี้บวกถูกไหมฮะ
เออ น่าถูกประมาณประมาณ
เก้าเก้าอ๋อสองเออประมาณสองพันหนึ่งถ้าสมมุติอยากลองทุกตัวเนี่ยแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติซื้อกล่องเนี้ยมันอยู่ที่พันกลางๆเออแถวพัน
ประมาณพันหกใช่ไหม
ประมาณพันหกแถวนี้เองก็คือได้เครื่องกับได้ทุกอย่างที่ผมพูดมานี้เลยคือได้หมดเลยและแถมกล่องสุดเฟี้ยวไปอีกเนี่ยมีที่ไหนอ่ะโอเคเนี่ยประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราไปลอง feel กันว่าจะเป็นยังไงอ่ะโอเคไปครับ อ่ะไปดูแกะกล่องแล้วเป็นไงเป็นไงอลังการงานสร้างไหมผมอธิบายไปเออ
คือเจ๋งอ่ะ คือคุ้มนะคือชุดนี้แม่งแม่งคุ้มจริง
เรื่องอะไรอย่าง อ่ะพันกลางแล้วก็เป็นลายที่ไม่มีลายในชุดทั่วไปไม่มีไม่มีลายนี้
ใช่ คือเฟี้ยวอ่ะคือ พูดตรงนะผมว่าเอาไปขายต่อยังไงก็ได้ราคา
ได้ <laughs> ขายต่อยังได้เลย
ใช่
คือเอาแยกคอยไปขายคอยตัวไหนไม่ขาย ไม่ใช้ขายขายแม่งไป
ขายครับ
เออ หรือเราจะแกะขายดีวะเนี่ยแม่ง ไม่ขายแม่งแล้วชุด
<laughs>
limited เนี่ย ขายเครื่องแยกไปเออ
แล้ว
คือคุ้ม อืม
ยังไงลอง feel เหรอ
ลอง feel ลอง feel ก็จริงๆ feel มันก็คือผมคิดว่ามันก็เหมือน Thallo แหละอ่า
อันนี้คือตัวธรรมดา
อ่าตัวตัว S อันนี้เป็นตัว
อ่า
S ใส่ถ่าน
มีฐานนะ
อ่า ตัวนี้ใส่ถ่าน อันนี้ก็ตัวธรรมดา งั้นเราลองเอาธรรมดามาเสียบก็ได้ดูดิ
มันจะได้ร้อยวัตต์ไหมตัวธรรมดา
ฮะไม่ได้
ประมาณแปดสิบเหรอ
มันแปดสิบวัตต์ อืม
แปดสิบผมว่าเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะอ่า โอเค ก็อันนี้เป็นตัว Thallo ธรรมดา น่าจะปรับได้ ปรับได้แปดสิบวัตต์แปดสิบวัตต์แหละ เออเอาเรามาลองกันไป เปิดเครื่องห้าครั้งเหมือนกัน โอเค อ่า นี่
พวกแบตร้อยเลยเว้ย
ความ limited เป็นไง ชาร์จแบตมาให้ด้วย
เออ
เป็นบริการเสริมเล็กๆ น้อยๆ โอ้โห
อันนี้คือไม่มีให้เลือกใช่ไหมว่าเป็นถ่านถูกป่ะเพราะว่าน้ำมันใส่ถ่านมันก็ให้เลือกถ่าน
ไม่มีไม่มี เปิดก็มาก็ติดเลย แล้วก็ปรับได้สูงสุดแค่แปดสิบวัตต์ อืม นะ เออ ได้แค่แปดสิบวัตต์ ไม่มีให้เลือกไม่มีอะไรเลย หน้าจอเหมือนตัวทั่วไป ไม่มีความแตกต่างอะไร แตกต่างก็แค่ชุดคอยที่มันคุ้มขึ้นเนี่ยแหละ โอเค อ่ะ เอาหัวมา
อยู่กับคุณ
ขอโทษ เออ แต่แปลก ตัวนี้ไม่ไม่ไม่ได้แถม dip resin มาให้ เออ ใช่ ให้แต่ตัวคอยแค่นั้นกับหัวไม่มี อันนี้เติมน้ำยางเนี่ย
เริ่มแล้ว
โอเค
ซูเปอร์คูล
เป็นไงล่ะ หัวก็ limited แล้วเนี่ย อ๋อ มันต้องหมุนหมุนหมุนให้ลงล็อกเหมือนเดิม หมุนให้เหมือนลงลงล็อกเหมือนเดิม แต่ อ่า ระบบเหมือนตัวธรรมดาเชียดอ่า โอเค อ่า มาแล้วโอ้โห
อันนี้เราใส่น้ำยาอะไร
อ่า super cool super cool นะ super cool มะนาว ปกติเราไปดูกับยิงสดไม่ได้นะ พอแม่งมาอยู่กับ pod เนี่ยแจ่มแจ่มเฟี้ยวเลยอืม ดูดิ
เพราะอยู่กับ
ดึงขนาดนี้
เพราะอยู่กับ pod เนี่ยความเย็นมันจะลงลดลงเว้ยแล้วมันจะทำให้ดูดดีขึ้น
โอ้โห เย็น ขึ้นสมอง มันเย็น มันเย็นอยู่ดี แม่งมึน
ดูด super cool แปดสิบวัตต์เลยเหรอ
ใช่ เบา เบา เบาได้เบา
ผมว่าสักห้าสิบไป
อืม อ๋อ โอเค อ่ะ ดูกับเครื่องก็โอเค ใช้ได้ทั่วไป แปดสิบ ก็คือเหลือแหละแล้ว
มันไม่หนักนะเนี่ย
อ๋อ ใช่ไหม เรื่องน้ำหนัก นี่ล่อถ่านสองหนึ่งด้วย รู้สึกว่า โอ้โห
เบากว่าเยอะ
อืม เบากว่าในระดับ นี่ยังไม่ทันใส่หัวเลยนะ เดี๋ยวน้ำยามันจะหนักขึ้นอีกหน่อย คือน้ำหนักต่างกันพอสมควรเลย เห็นได้ชัดอยู่ เพราะนี้ใส่ถ่านสองหนึ่งด้วย นะ เฟี้ยวนะ เฟี้ยว
เฟี้ยว
อ่า อีกคอยจะลองไหม แต่ก็เป็นคอย ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ ก็คือถ้าเป็นแฟนๆ SMOK อยู่แล้วเนี่ย ก็คือจะเคยใช้อยู่แล้วแหละ คอย ศูนย์จุดสี่ คอย ศูนย์จุดหก แต่คอยโมนี่เรายังไม่ได้โมให้ดู อ่า
มันเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าไอตัวสองหนึ่งอ่ะมันเป็นยังไงอืมทีนี้วัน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 นี้
เอ่อ อ๋อ อ่า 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 ไปดู ไปดู ไปดูว่าตัว S เป็นยังไง แต่นี้เป็นตัวธรรมดา อ่า ก็ปรับได้แปดสิบวัตต์ แตกต่างกันแค่นี้
อือฮึ
เออส่วนไอตัวอีกแท้งผมไม่ได้ลองนะ เพราะว่ามันเป็นคอย ศูนย์จุดสี่ กับคอย ศูนย์จุดหก ก็คือเป็นคอยทั่วไป เป็นคอยที่มีมาอย่างยาวนานและหลายปีแล้ว ส่วนคอยโมเนี่ย เดี๋ยวต้องใช้เวลาโม อุปกรณ์ไม่พร้อม เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นศูนย์จุดหนึ่งหก
เดี๋ยวเราไปอ่าอ่า เรามารีวิวตัว pod อืม ตัว pod ตัวนี้ว่าในกล่องเนี่ยได้อะไรไปบ้าง
ก็มีประมาณนี้
ก็มีประมาณนี้ อ่าก็
ใครสนใจก็ทักมาที่
อ่า อ่า เอาขึ้นดิ ขึ้น ขึ้นเออขึ้นเออ
<laughs> นี่ไงตรงนี้ไง
ขึ้นอ่า
อ่าขึ้นเลยขึ้นเลยอ่า
ตรงนี้ตรงนี้นะ โอเค ประมาณนี้ไว้ให้ดูก่อน
ไม่ ไม่เอาอะไรเลย
ก็คืออธิบายความคุ้มมันแหละว่ากล่องนี้มันมันคุ้มแค่ไหนเออแล้วได้ลายไปลายเนี้ยสวยนะดูดิ
ใช่ ไม่เหมือนชาวบ้านด้วย
ไม่เหมือนไม่เหมือนในในตัวทั่วไปไม่มี
ร้านเรามีประมาณกี่กล่องสิบ
มีมาสิบกล่องเออ
ก็รีบหน่อย
อ่ารีบหน่อยก็เออถ้าใครสนใจก็ทักมาเลยหรือว่าแบบใครแบบอยากเริ่มต้นน่ะคือใช้ชุดใหม่เออไม่รู้จัก
หมดเร็ว
pod มาก่อนอยากลองทุกตัวอย่างเงี้ยชุดนี้มันก็จะคุ้มประหยัดลงไปแบบห้าร้อยบาทเลยอ่ะก็วันนี้ก็จบการรีวิวสำหรับตัว Thallo Kit เพียงเท่านี้ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สอบถามมาทางที่ไลน์ที่ขึ้นไว้เมื่อกี้แล้วก็ฝากเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์
เออนั่นแหละแล้วก็คอมเมนต์ด้วยอ่า
อ่าอย่าลืมนะ
โอเค
อย่าลืมนะคอมเมนต์นะ
<laughs> ใจเย็นเลยโอเคโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากครับโอเคครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ